พบกับผม Toze Channel ครับ กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสุปัตนะครับผม หรือว่าวัดสุปัฏนารามวรวิหารนะครับ ซึ่งคนอุบลเรียกวัดนี้ว่าวัดสุปัต เป็นศิลปะ ไทยยวนฝรั่งเศสนะครับ สามเชื้อชาติ สวยมากๆ โหแบบวันนี้ฟ้าใสมากๆ ตัดสีทอง ตอนนี้สีทองอร่ามเลย นะครับ ตรงนี้ ใช่ ทำให้เห็นแบบศิลปะนี้เขาคล้ายๆวัดในกรุงเทพหลายๆวัดเลยนะ เป็นแนวๆนี้เหมือนกันเลยหลายวัดเลย โดยเฉพาะ วัดในเขตกรุงเทพชั้นในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดโพนะครับ วัดอรุณ นะครับ มีแนวๆนี้เลยครับ ใช่ สวยๆเลย ซึ่งทรงอ่ะมันมีทั้งยวนทั้งฝรั่งเศสถูกไหมแล้วมีไทยด้วย เนี่ย มี เสาโกธิกอะไรย่อมๆด้วยนะครับ สวยมากๆ <coughs> ใช่ ใช่ กุฏิศรีธัญรัตน์ใช่ครับตระกูลนี้ดังครับ ในอุบลศรีธัญรัตน์ใช่ใช่ใช่ เนี่ยสวยมากเลยนะครับ ใช่ครับ ตรงด้านนั้นครับ มีหน่วยเลือกตั้งด้วย นั่นหมายถึงว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ ให้คุณพี่ให้ทางพี่น้องประชาชนนะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะครับผม วัดสุปัฏนารามวรวิหาร นะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ นะครับ โอเคเข้ามาด้านในเลยครับ เนี่ยสวยๆเลยเนาะ ใช่ศิลปะสามเชื้อชาติ <coughs> ไทยยวนฝรั่งเศส <coughs> คุณผู้ชมจะได้เห็นถึงความแบบ ผสมผสานกันนะไม่ใช่ว่าอยู่อีสานแล้วต้องลาวอย่างเดียวไม่ใช่มันมีไทยมียวนมีฝรั่งเศส นะครับ โอ้ สวยมากๆนะครับ ใช่จริงๆชมด้านนอกเลยก็ได้ นะ สวยสวยสวย ผมเลย รอบบริเวณเลย อื้อฮือ ของมุมนี้ก็สวย นี่เป็นแบบโหแบบ รอบนอกเลยนะครับ คมมากๆนะ โอเคเดี๋ยวดูด้านนอกบ้างนะครับ ใช่ครับ นี่โอ้โห เสาแบบนี้ สวยมากอ่ะ ใช่มีความเป็นยุโรปนิดๆอ่ะ นี่ครับ อยากมาต้องที่นี่เลยครับวัดสุปัฏนารามวรวิหารหรือว่าวัดสุปัฏอุบลราชธานีครับ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับผมต่อกับ ไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดอุบลโฟกัสครับ